ในข้อที่ ยี่สิบ นะคะ ก็จะคล้ายๆกับข้อที่ สิบเก้า เมื่อกี้ ก็จุด A และจุด B อยู่ห่างกัน ศูนย์จุดสาม เมตร ที่จุด A มีประจุบวกหนึ่งไมโครคูลอมบ์จงหาตำแหน่งที่ความเข้มสนามไฟฟ้าเป็นศูนย์ เมื่อจุด B นะคะ มีประจุลบ สองจุดห้า ก็จะเป็น เค คิว เอ ส่วนด้วย สาม ซี บวก x กำลังสอง เท่ากับ เค คิว บี ส่วน x กำลังสอง ก็จะเป็น K หนึ่งคูณสิบลบหก เท่ากับ สามสิบบวกสามกำลังสอง K ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า คูณสิบลบหก คูณสิบยกกำลังลบหก ส่วนด้วย x กำลังสอง จากนั้นก็จะเป็นหนึ่งคูณสามสิบ หนึ่งส่วนด้วยสามสิบบวก x กำลังสอง เท่ากับหนึ่งบวกสี่ x กำลังสอง x ก็จะเท่ากับ สามสิบ เพราะว่า